คลิปนี้สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วเมื่อพี่ปืน R1M ชวนออกทริป
วันนี้พี่อยากออกทริป
กี่โมงอะ
สัก4 โมงเย็นสาวเยอะดีเอาแบบโรงเรียนกำลังเลิก
ผมเลยชวนพี่ทาย ZX10R ไปด้วยเรื่องราววุ่นๆเป็นประมาณนี้ครับพี่ทาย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 
อะไรอีกวันนี้ทักมารั่วทุกที
สบายดีไหมครับ
จะไม่สบายตอนมึงทักมานี่แหละขามมีอะไรหรือ
ไปทริปกันพี่ปืนชวนออกทริป
ไปกี่โมงพี่ต้องไปรับลูก
ลูกมะม่วงหรือมะขามครับ
เอาสักโลไหมล่ะแถมน้ำจิ้มด้วยไอ้ซ่า หมายถึงลูกกูเนี่ย
โอ้โหจริงไหม บ้าไปแล้วเป็นไปได้ไง มีลูกแล้วไม่บอกมันหลอกให้ฉันมีใจ
เดี๋ยวลูกคนต่อไปมีเมื่อไหร่กูจะทักหามึงก่อนเพื่อนเลยไอ้ซ่า กูต้องรายงานมึงไหม
พี่ต้องไปพี่คราวนี้ทริปใหญ่มีแต่ตัวพัน
ไปกับปืนเดี๋ยวมันก็ทิ้งอีกหรอก
ผมไม่กลัวผมถือว่าพี่อาวุโสในกลุ่มพี่ไม่น่าจะขี่เร็ว
มึงจะด่ากูว่าแก่ก็พูดมาตรงๆจะมาอาวุโสอะไรล่ะกี่โมงล่ะ
10 โมงครับ
กลับกี่โมงเผื่อจะได้ไปรับลูก
โอ้โหพ่อบ้านแห่งปีผมนี่ชื่นชมน่าจะ4 โมงเย็นครับ
ไปก็ไปขี่รอๆด้วยละกัน
พี่ไม่ต้องห่วงผมขี่รอแน่นอนห่วงแต่พี่ปืนจะทิ้งพวกเรากันหมดงั้นผมขอนัดเพื่อนๆก่อนเด้อ
ไปดีมาดี
ตามพี่ไทยไปโอ้พี่ไทยรีบไปรับลูกจัด <laughs> พี่ไทยรีบไปรับลูก พี่ไทยรีบไปรับลูกเหรอครับพี่ <laughs> ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย โอ้โห <laughs> มากันทั้งหมด7 8 9 คันนี่สงขลาจะต้องลั่นเป็นไฟอีกแล้ว วันนี้โลกจะต้องจารึกว่าเป็นกลุ่มบิ๊กไบค์ที่หล่อเท่ที่สุดในโลก <laughs> บางตาลเดี๋ยวบางตาลนำเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปแซดในเมืองกันนะครับ
เอาลงทะเลอีกไหมคันนี้
เอาลงทะเลน่าชอบน่าได้ <laughs> ไปทางนี้ใช่ไหมวันนี้นะครับก็จะมีบางตาลนะครับพี่ปืนนะครับพี่ ทายนะครับพี่โจ้นะครับ บางศักนะครับบางมีนแล้วก็น้องโอ๊กนะครับส่วนนายมะขามz800นี่ไปเราจะขึ้นแบบคนเท่ว้าจ้าว้า โอ้ยเค นี่มันการขู่กันนี่ว่าเอาละเว้ยเอาละเว้ย เมื่อหนุ่มหล่อทั้ง8คนออกลั่นทริปนี้จะเป็นอย่างไรต้องไปดู ดูไปเลยบางตัว <laughs> เราให้เกียรติกันเราให้ไปกันก่อนเผื่อว่าเจอตำรวจเราจะได้หลบทัน <laughs> ขาจะต้องลั่นเป็นไฟ <laughs> อุ้ยสาวสาวสาว สาวนักเรียน <laughs> เลวจริงๆเลยมะขามเอาละเว้ยหลังจากที่อัดอั้นมานานพี่ไทยออกรั่น <laughs> พี่ปืนบอกว่าเดี๋ยวขากลับเนี่ยพี่ปืนรอแน่นอนขามาเนี่ยพี่ปืนลืมคิดว่าแบบ มากันหลายคนตามมาหลายคนที่ไหนได้มาคนเดียว <laughs> แกนำมาคนเดียวแกไม่ได้รอใครเลยแล้ว แรงๆทั้งนั้น โอ้โตโตโต ว้าว มาแล้วเว้ยกลุ่มบิ๊กไบค์มาแล้วเว้ย นำโดยบังตาลพี่ปืน บังมีนบังศักดิ์แล้วก็พี่ไทยจอดเลยผมจะจอดหลัง <laughs> แจ๊ด ทำไมมันเท่กันแบบนี้ล่ะครับทำไมตัวพันมันสุดยอดแบบนี้ล่ะครับ โอ้โห ดูแล้วออร่าจับนี่ถ้าผมมีเซนส์นี่ผมจะเห็นเลยว่าคนที่ขี่ดวงพันเนี่ยแบบออร่ามันจะส่องสว่างออกจากผิวหนัง พูดจริงๆนะในประขามมันยังชอบตัวพันอยู่นะแต่ว่าที่ไม่ซื้อเพราะว่าไม่มีตังค์ <laughs> ชัดเจนง่ายๆ <laughs> ตรงๆ <laughs> แต่ก็ยังแอบมองโดยเฉพาะอาวันพี่ปืน มีวาสนาไหมเนาะชีวิตนะมาครับไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย สะโคมแบบดิจิตอล โอ้โห ไปแล้วเว้ย เพิ่งออกจากรังแล้วเว้ย เพิ่งออกจากรังแล้ว ดูชลมุนจัดเลย มาประคำมา แล้วจ้าโอ้โหหลุมโอ้ โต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  ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย โอ้โห ทำเสียงเบาๆไอ้ไม่ได้ เสียงมันดังเกินไป <laughs> บังตาลพามาถูกทางแล้ว <laughs> มีทั้งตำรวจมีทั้งรถติดไอ้ละกะ <laughs> สุดยอดมีปืนต้องแบบใจสั่นบ้างแล้วแหละ FC น้อยๆทั้งนั้น ตำรวจทั้งนั้นเลยโอ้โห สวัสดีครับ <laughs> FC ทั้งนั้น FC ผมเพียบเลยพี่ FC ผมเพียบเลยป.1 ป.2 เต็ม <laughs> เอาละฮะเดี๋ยวคุณจะได้รู้ว่าพอบิ๊กไบค์ออกจากรถติดมันจะเป็นอย่างไร ไปเลยครับผม ไปเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ โอ้ โอ้สุดจัด ไปแล้ว ไปเลยน้องศึกษา <laughs> น้ำขาวผู้ใจดีกับเพศที่ด้อยกว่า โอ้ดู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 บ้าบ้าบ้า อ๋อฮะทริปอะไรวันนี้พามาหารถติด เฮ้ยได้สิ โอ้โห เราไปแทรกดีกว่า เราอยากเสลออยู่กับตัวพัน จะอุ้ยพามาทางอะไรวะเนี่ยเด็กเยอะจัดเลย
ไม่ได้ยินอะไรเลย
ไม่ได้ยินอะไรเลย เออ
ไปทางตรงมาเลย
ตรงเลยตรงยาวๆเลยมันจะไปเจอสำโรง FC บางตาลอยู่ด้านหลังนะ FC นายอยู่ด้านหลัง
ไม่ใช่
<laughs> ไปครับผม Let's go สัตว์โค้งแบบดิจิตอล ตามมา <laughs> ว่าสะใจ ชะลอชะลอ โอ้โหไม่มีใครติดไฟแดงเลย ดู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 โอ้รถติดโอ้โหบังตาลพามาทารายการครับเนี่ย รถติดจ้าตามพี่ไทยไป โอ้โห ไอ้ตายสิบิ๊กไบค์มันไม่คู่ควรกับรถติดสิ โอ้พี่ไทยรีบไปรับลูกจัด <laughs> พี่ไทยรีบไปรับลูก ขี่บิ๊กไบค์ไปรับลูกครับ ดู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 บ้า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  พี่ไทยรีบไปรับลูกเหรอครับพี่ รีบไปรับลูกเหรอครับ <laughs> นี่เห็นไหม คุณขี่บิ๊กไบค์ก็รักครอบครัว เขาจะต้องขี่บิ๊กไบค์ไปโรงเรียนทีนี้เด็กๆในโรงเรียนก็จะเห็นว่าเฮ้ยพ่อไอ้บ่าวนี้ขี่บิ๊กไบค์มารับโคตรเท่เป็นไงเป็นความใฝ่ฝันของนายมะขามเลยพอนายมะขามมีลูกนะนายมะขามก็จะขี่บิ๊กไบค์ไปรับลูกเหมือนกันนะ ลูกอยู่สักอนุบาลหนึ่งนะนายมะขามก็จะเนี่ยให้นั่งบนชิว พออนุบาลสองก็จะให้นั่งบนถังพออยู่ม.6 ก็ให้ซ้อนท้าย พออยู่มหาลัยซื้อบิ๊กไบค์ให้แม่งเลย ตามมาตามมาเราเจอแม่สาวน้อยแล้วนี่ใครมาอยู่สงขลานะผ่านแยกสำโรงจะต้องเจอ อยู่ทุกวันนะขายของอยู่แถวสี่แยก โอเคจอดนี่แหละ ไฟเขียวแล้ว ฮ่า ฮ่าเดี๋ยวเราให้คนอื่นนำดีกว่านะเพราะว่า เราแบบเบื่อแล้ว อยู่สงขลานี่แบบเป็น number one แล้วให้คนหาดใหญ่เป็น number one บ้าง นี่พี่มีนไปแล้วไปแล้วครับผมพี่ไทยรีบไปรับลูก นะพี่โจ้ บังศักดิ์ พี่ปืนบังตันแล้วก็น้องอ๊อฟ ส่วนกู หลังเพื่อนเลย <laughs> เฮ้ยตายดิอะไรวะเนี่ย โอ้ยพลาดแล้วพลาดแล้ว โอ้ ดีนะข้างหน้ามีไฟแดง ไม่มี <laughs> ไม่มีไฟแดงซะด้วย โอ้ให้ตายสิไม่ได้ถ่ายใครอีกแล้วเลย ทันไว้ทัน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  ดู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  มาแล้วจ้า หลังจากที่ห่างหายไปนาน <laughs> เดี๋ยวสายไป ไป มันต้องจังสัน ออกที่ประตูพันนี่มันเหนื่อยจัด ว้า บังมามา โอ้โหพี่ปืนใครจะไปตามแกวะ โอ้ ขี่โหดจัด ไปเลยบังตัว เอออย่างนั้นเลยบังตัว บังตัวพี่ขอแซงแล้วบังตัว โอ้โหดู skill ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ใครจะไปตามพี่ปืนวะน่า ดาดาดา โอ้โหบังตัว นายมาไม่สู้ไม่เสียง ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่บ่าว ใจเย็น เอาละเว้ยเอาละเว้ย ทางตรงละเว้ย โอ้โห ดู โอ้โหอย่างโหด ดู ไปชิดซ้ายไป โอ้โห คือแบบ <laughs> พี่ไทยรีบไปรับลูกหายไปแล้ว <laughs> คือแกคงแค้นพี่ปืนว่าขาบ้าเลยพี่ปืนไม่รอแก ว่ากากลับสิแกไม่รอพี่ปืนเลย <laughs> เป็นผู้ชายรักลูก โอ้โหตามแล้วไปแล้วพี่ปืนพี่ปืน เฮ้ยเฮ้ย น้ำมันขามน้ำมันหมด เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนี้มีปั๊มไหม เฮ้ยเมื่อกี้มันวัวไปทุกคน โอ้โห เฮ้ยขี่ช้าๆ พี่ปืน โอ้ยปั๊มน้ำมันอยู่อีกไกล เมื่อตายแล้วเฮ้ยเมื่อกี้รถวัวจริงๆนะ น้ำมันใกล้จะหมดแล้ว โอ้ยระยะทางยังอีกไกลไม่กล้าบิดเลย โอ้ยใจเย็นใจเย็นรอด้วย โอ้ โหบิ๊กไบค์อะไรวะเนี่ยขี่น้ำมันหมดโอ้โห เอ้ยพี่ปืนอย่าลืม รอผมด้วยเดี๋ยวผมน้ำมันหมดจะได้ช่วยเทป เฮ้ยไม่ใช่พี่ปืนอ้าว กูจำผิดคนหรือวะเนี่ยพี่โจ้ พี่ปืนหาย ถึงว่าทำไมพี่ปืนแบบขี่ช้าแปลกๆพี่โจ้นี่เอง โอ้ยตายที่พี่ปืนทิ้งกูอีกแล้ว มากี่ทริปกี่ทริปนี่กูไม่เคยทันพี่ปืนเลย น้ำมันจะเพิ่งหมดนะเว้ย เฮ้ยบางทีการที่เราขี่รถแบบชิวๆมันก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องขี่เร็วเลย ปลอบใจตัวเอง นี่แบบน้ำมันเหลือๆนี่ก็จะแบบ พุ่งทะยานไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว บ๊ายบายพี่โจ้ เติมน้ำมันก่อน โอเคหากว่าชื่นชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับวาจาใดการกระทำใดที่ดูแล้วไม่เหมาะสมนะครับก็อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำบุตรหลานด้วยนะครับในการรับชมวันนี้น้ำข่าวขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ